สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินลวกมาม่าจ้า ลวกมาม่าฮ้อนๆเนาะจ้า มีผักแกล้มกะดอกมอคโคลีจ้า เอามาโดนหลายก็เลยออกสีเหลืองๆ ก็บ่เป็นหยัง ยังกินได้จ้า ยังอ่อนอยู่ มีพริกหยวกกับพริกแดงสุกเฮา ถั่ว กะปิ มาจ้าบัดนี้ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าบัดนี้ จิ้มกะปิ พริกหยวกจ้าพี่น้องจ้า โอ้ เบิ่งแน่ ฮ้อนอายฮวนๆอยู่จ้า แซ่บจ้ะ ซดน้ำฮ้อนๆ เฮาบ่ได้ใส่ไอ้เนื้อใส่อิหยังเลยจ้ะนี่ เฮาใส่แต่มาม่ากับผักกะหล่ำส่ำนั้นจ้ะ พริกหยวกมันบ่ทันแก่ มันเลยบ่เผ็ดจ้ะ มันเลยกินได้ง่าย แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้า มา มาแซ่บๆนำกันจ้า มากินนำกันเด้อ ฮ้อนๆแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า เฮามากินพริกเผ็ด พริกน้อย มา ถั่วจ้ะ หอมมากเลย
แซ่บบ่
คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ถั่วกับกะปิเข้ากันขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ครับ หนาวๆ ซดมาม่านี่แซ่บคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ฮ้อนๆ ถั่วจิ้มกะปิจ้ะ แซ่บ มีแฮงคอขนาดจ้าพี่น้องจ้า กินซดน้ำมันฮ้อน อุ้ย ขอโทษจ้ะ ซดน้ำมันฮ้อน หนาวๆ แซ่บ แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บ แซ่บ หมดแล้วจ้าพี่น้องจ้า อิ่มพอดี คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพื่อที่สิบ่เป็นการพลาดคลิปต่อๆ ไปจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า